ผู้เล่นจะได้ trait จากการใช้ trait charm ซึ่งจะได้ทุกๆ ยี่สิบห้า เลเวล ต่อมาคือระบบแฟ้มที่ผู้เล่นสามารถอ่านเพื่อดูข้อมูลของปีศาจหรือข้อมูลอย่างอื่นได้ แฟ้มจะปลดล็อกจากการที่ผู้เล่นทำตามภารกิจซึ่งสามารถดูได้ตรงเมนูและเลือก progression progression นอกจากดูภารกิจในการได้แฟ้ม ก็สามารถใช้ดูได้ว่าจะเลเวลขึ้นอีกกี่ เอ็กซ์ พี จะได้ trait charm อีกกี่เวล จะได้กุญแจกับซุปเปอร์กุญแจอีกกี่เวลและจะได้ skin can อีกกี่อิตรง general skin can จะปลดล็อกทุกครั้งที่ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ อิตซึ่งใช้ในการสูบเอา skin ของแต่ละไอเทมที่เมนูถัดลงไปจาก progression จะมีมินิเกมกด Goober ผู้เล่นสามารถกดเพื่อได้ Goober และนำไปซื้ออัปเกรดหรือจะซื้อ skin ให้กับมันได้ผู้เล่นสามารถซื้อการ regroup เพื่อทำให้มันเกิดใหม่ได้ซึ่งจะ re stat ทุกอย่างแต่บวกเปอร์เซ็นต์ของ Goober ถ้าขี้เกียจกดก็ไม่เป็นไรเพราะเกมมันสามารถกดได้เอง นอกจากมินิเกมกด Goober ก็จะมีมินิเกมโหวตการวิ่งแข่งของ Goober สามตัวว่าตัวไหนจะชนะหากโหวตได้ถูกตัวก็จะให้ boost ในมินิเกมการกด Goober นอกจาก Goober จริงๆมันมีเกมโหมดใหม่เพิ่มเข้ามาสองโหมดแต่เรามาดูกันก่อนว่าในเกมหลักมีอะไรบ้าง เมื่อเข้ามาในเกมก็จะมีช่องให้ผู้เล่นเลือกใส่ไอเทมและใส่ trait ซึ่งสามารถปลดล็อกเพิ่มในการสะสมเลเวล นอกจากนั้นในเกมก็จะมีห้องแบบใหม่และสิ่งของที่หากโดนก็จะกระเด็น รวมถึงประตูห้องเบรกเกอร์แบบใหม่ที่จะชำรุดทำให้ผู้เล่นต้องสไลด์เพื่อผ่านมันไป ปีศาจตัวเก่าบางตัวก็มีการอัปเดตเสียงหรือเอฟเฟกต์เล็กน้อย แต่ที่สำคัญกว่านั่นก็คือเหล่าปีศาจตัวใหม่ที่สามารถหาได้เฉพาะเมื่อเปิด modify ของมัน หนึ่ง Ire modify ของมันมีชื่อว่า To Live to Wonder Ire โผล่มาบนจอโดยตอนแรกจะมีแค่ตัวสีดำๆแต่เมื่อหน้ามันโผล่มาผู้เล่นต้องกระโดดหรือลอยตัวไม่ให้แตะพื้นและมันก็จะหายไป สอง Drain modify ของมันมีชื่อว่า Resist Drain จะโผล่มาหน้าผู้เล่นโดยที่สามารถเห็นทะลุกำแพงได้ซึ่งเมื่อเข้าใกล้ๆมันก็จะพุ่งมาหาผู้เล่นและวิธีรับมือคือการแฟดมัน สาม ไม้ modify ของมันมีชื่อว่า It just make you happy ไม้จะตามติดผู้เล่นจากข้างหลังแต่มันจะไม่ทำอะไรผู้เล่นเว้นแต่ผู้เล่นจะเผลอขยับตัวไปโดนมันซึ่งมันสามารถโดนแฟดได้ สี่ Price Low modify ของมันมีชื่อว่า M H W Mehisis Price Low เป็นปีศาจหายากที่จะโผล่มาใน modify ชื่อปริศนาซึ่งหากเปิดมันก็จะมาโปรด ยู ไอ ก่อนที่จะส่งผู้เล่นไปหาความว่าป่าและฆ่าทิ้งปีศาจอย่าง Ire และ Drain ก็จะมี modify แยกออกมาซึ่งก็จะ buff ความโหดของพวกมัน จบเรื่องในเกมหลังจากนั้นเรามาต่อกันที่ สอง เกมโหมดใหม่ได้แก่ Sense กับ Reprieve ซึ่งผู้เล่นจะสามารถเข้าไปในประตูหน้าล็อบบี้หรือใช้แผงสร้างห้องก็ได้ โดยทั้งสองโหมดนี้จะยังเล่นได้แค่คนเดียวนอกจากเกมโหมดแรกนั่นก็คือ Sense ในเกมโหมดนี้จะไม่มีปีศาจจากเกมหลักสักตัวมาไล่ผู้เล่น ตัว map จะออกโทนสีฟ้าๆและผู้เล่นจะไม่เกิดมาพร้อมกับไอเทมหรือ trait ในเกมจะไร้ซึ่งประตูและผู้เล่นจะ wall click ได้แบบไม่จำกัด อย่างไรก็ตามหากผู้เล่นอยู่ในห้องประมาณ ห้า วิบนประตูข้างหลังก็จะเริ่มมีรอยร้าวสีชมพูที่หากไปแตะก็จะเรียกปีศาจตัวใหม่ซินมาไล่ผู้เล่น โดยซินจะตามผู้เล่นมาจากข้างหลังด้วยความเร็วสูงและจะมีระยะทางของมันบอกบนจอหากมันอยู่ในระยะ สี่ร้อยห้าสิบ stud บรรยากาศในเกมจากตอนแรกที่เป็นสีฟ้าสงบสงบก็เปลี่ยนเป็นสีแดงโกลาหลวุ่นวายในระหว่างที่ซินไล่ล่าผู้เล่นผู้เล่นสามารถทำคะแนนได้โดยการล่อจับซินให้ได้นานที่สุด ต่อมาอีกเกมโหมดหนึ่งนั่นก็คือ Reprieve เหมือนกับ Sense คือผู้เล่นจะไม่มีไอเทมหรือ trait ใดๆ ในเกมในโหมดนี้จะเปลี่ยนไปจากเปิดประตูเป็นวิ่งไล่เก็บ beacon ในเขาวงกตให้ครบกว่าเวลาหมด โดยผู้เล่นจะมีความสามารถในการสไลด์ชนกำแพงเพื่อเด้งตัวขึ้น และความสามารถในการ parry ปีศาจโดยการคลิกที่จะเป็นการบล็อกการโจมตีของปีศาจทุกตัว เมื่อเวลาหมดก็จะมีปีศาจตัวใหม่เชมาไล่ล่าผู้เล่นซึ่งก็สามารถ parry มันได้ พอเก็บครบเกมก็จะมีทางเลือกให้จบเกมหรือเล่นต่อซึ่งถ้าจบเกมก็จะได้รางวัลเลย หากเล่นต่อก็จะมีทางเลือกให้ลดเวลาให้เกมเหมือนเดิมหรือเพิ่มปีศาจจากเกมหลักเข้ามา ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยโดโพลิตานีโดเซอร์ลูอีพิกดักและลูมินเจอร์ ในโหมดนี้ก็จะมีการทำคะแนนซึ่งก็สามารถทำได้จากหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเก็บ beacon จะ parry ปีศาจได้หรือจะสไลด์ชนกำแพงแล้วเด้งขึ้น ที่เหลือก็จะเป็นการ customize ใหม่ๆรางวัลความสำเร็จใหม่ๆหรืออะไรยิบย่อย